แพนเชื่อว่า ทุกวันนี้นะคะ ชีวิตถ้าไม่มีโป้ มันก็คงไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์ การมีโป้เข้ามาในชีวิตและในครอบครัว นอกจากทำให้แพนสมบูรณ์แล้วทำให้ครอบครัวแพนสมบูรณ์ขึ้นด้วย โป้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแพนและชีวิตครอบครัวแพนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
แล้วคุณโป้ล่ะครับคุณโป้อยากจะบอกอะไรกับแพน
จริงๆผม ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเป็นเหรอคะโป้
ครับ จริงขออนุญาตแล้วกันนะครับรบกวนเวลาของให้สักครู่หนึ่งผมคงไม่ได้จะร้องอะไรนะครับแต่ว่า ผมขออนุญาตทำเซอร์ไพรส์สิ่งนี้เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมบอกรักแพนใหม่ๆตอนที่เราคบกันแล้วก็แพนชอบเพลงนี้มากแต่ผมก็ไม่รู้เป็นไรครับตลอด5ปีที่คบกันผมไม่เคยร้องเพลงนี้แพนฟังเลยนะครับผมขอ เซอร์ไพรส์วิดีโออันนี้ให้แพนดูนะครับ เพราะว่าแพนเป็นมากกว่ารักครับ
ผมตั้งใจไว้ตลอดแต่มาไม่โอกาสเสร็จวันนี้แหละ อยากให้คุณฟัง
ขอบคุณวงiHear ครับที่ช่วยสนับสนุน
โทษนะครับ นี่มาได้ไงเนี่ย ขึ้นแทนเหรอ จริงเหรอ เดี๋ยวให้คุยกันเดี๋ยวให้คุยกัน
ก่อนเคยเหงา เคยรู้สึกอย่างไร เคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกิน มีผู้คนอยู่มากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉัน ได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอ ให้ฉันได้รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ ใบเดิม กลับไม่เคยต้องเหงาใจ แค่ฉันนั้นได้มีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือหนึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ หากว่าเธอ นั้น ความรัก ก็เป็นรัก
ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยแล้วกันให้กับความตั้งใจของทั้งคู่นะฮะจริง
อันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆเซอร์ไพรส์จริงๆ
เป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือหนึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจจะมีเธอ ทุกลมหายใจ คงคือทาง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณวง iHear ด้วยนะคะ ออกเสียงให้ถูก iHear
เฮียต้องแบบมี accent เลย here
iHear
here
ผมรังเกียจพิธีกรพูดผิดเหลือเกิน
โอ้ยไม่พูดเลยครับผมจำได้ว่าคุณชื่อวงอะไร